Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego,
กราบสวัสดี เพื่อน Infestation ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมายิงบอสให้ดูกันนะครับ
User joined your channel.
ยิงบอสยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยฮะ แต่ไม่ใช่ยิงบอสเหมือน คนอื่นเขาแน่นอนครับ วันนี้ ผมจะมาเผยเคล็ดลับดีๆ คนที่ ขี้เกียจซ่อมปืนนะครับ แล้วการยิงปืนยิงแบบนี้นะครับ
เล่นกันไหมครับ
คุ้มมาก คุ้ม ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ในความคิดของผม ก่อนที่เราจะไปยิงนะครับ ผมพาปืน rare item ของผมมาด้วยนะครับ มันดียังไง แล้วมันได้มาจากไหน เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังเลยนะครับ ปืนนี้ QBZ สายฟ้านะครับ ผมเรียกภาษาบ้านผมแล้วกัน ผมเรียกกัน QBZ สายฟ้านะครับ มันได้มาจากกิจกรรมของ Infestation Thailand นะครับ อันนี้ผมก็ไปทำเฟกมาเปิดกล่องมาได้นะครับ แต่ตอนนี้ก็ในตลาดกันเขาก็ขายกันอยู่นะครับ หาซื้อได้ไม่ยากเลยฮะ มันดียังไงนะครับ มันคือยิงแล้วปืนไม่พังครับ ยิงเท่าไหร่ยิงบอสยิงอะไร ยิงคนยิง เล่นยิงละยิงอะไรครับ ไม่พังไม่มีการพังครับ ไปเราไปยิงบอสกันเลยดีกว่าครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา บอสวิ่งมาแล้ว ลากมาให้ใกล้ที่สุดนะครับ เพื่อ ถ้าไกลทำเมจมันจะไม่เข้าเท่าไหร่เลย พยายามลากมาใกล้ที่สุดนะครับ ยิงไปเลย นี่นะครับ ยิงบอส
ครับผม
แม็กเดียวอยู่ครับ ทีแม็ก100หรือว่าแม็ก30ก็ได้ครับ นัดแม็กเดียวอยู่แม็ก100นะครับ ไม่ใช่แม็ก30ปืนนี้เหมาะสำหรับยิงนะครับ เมืองนี้นะครับ บอสตรงนี้นะครับ แล้วก็ บอสเมืองบนนะครับ
เล่นกันเหรอครับ
แล้วก็บอสตรงนี้ครับ3จุด สำหรับคนที่ ขี้เกียจซ่อมปืนนะครับ หรือว่าเมืองบนตรงนี้ครับ มันจะหาที่ซ่อมปืนยากกับตรงนี้นะครับ ถ้าหาที่ซ่อมยากเราก็ต้องกด F10 นะครับ ซื้อกล่องซ่อมราคาก็พอสมควรนะครับ 825 สำหรับใครที่อันนี้ครับ สามารถใครที่ชอบสามารถ เอาการยิงของผมไปใช้ได้ครับ แม็กเดียวรู้เรื่องครับบอส ปืนไม่พังด้วยครับมาดูกัน ไม่พังครับ นั้นผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับขอบคุณที่รับชมนะครับ